สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ สบายดีปีใหม่เนาะพี่น้อง มื้อสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่ลาว หรือว่าบุญสงกรานต์ของไทยเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิออกเมือมัดงัวเนาะ เอางัวมาแลง พอดีมื้อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายของบุญปีใหม่ลาวเนาะ แล้วกะบรรดาครอบครัวต่างๆ เพิ่นกะพากันเฉลิมฉลองนะ มื้อนี้เฮากะเลยว่าเสียสละเนาะพี่น้องเนาะ คือให้ทางอีพ่อเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นไปเล่นไปม่วนนำหมู่คู่สหายของเพิ่น แล้วกะเฮากะเลยมามัดงัวแทนเพิ่นเนาะ คือปกติกะเป็นทางอีพ่อเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิมาทุกเช้าทุกแลง แต่ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นไปมัดข้อมัดแขนให้กับชาวบ้านเนาะ แล้วกะมีการกินดื่มเล็กน้อยหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ตามภาษาบ้านเฮา ตอนนี้เฮากะเลยว่า <laughs> ต้องได้มามัดงัวแทนเพิ่นเนาะ ในขณะที่คนอื่นเขากำลังเต้นกำลังม่วน แต่ว่าเฮาอยู่กับงัวพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่างัวของเฮานี่ตอนนี้นี่เป็นแนวใดแล้ว แล้วกะเฮาเอามัดนี่ เฮาสิมัดอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้เฮากะมาฮอดจุดที่เฮามักปล่อยงัวกินหญ้ากินตองแต่ละมื้อแล้วเนาะ แต่ว่าเฮายังบ่ทันเห็นงัวเฮาเทื่อว่าอยู่ไส เฮากะสิต้องได้เลาะหามันก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่ามันไปทางใดพี่น้อง บางทีกะอยู่พู้นเนาะ บางทีกะอยู่แถวๆ นี้แหละพี่น้องเนาะ พู้น อยู่พู้นมีกลุ่มหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าแม่นงัวเฮาบ่เนาะ ต้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง นั่นเนาะ เห็นอยู่นั่นไกลๆ พี่น้อง บ่แน่ใจว่าแม่นบ่แม่นเนาะ อยู่ในกล้องนี่กะเบิ่งบ่อยากคักปานใดพี่น้อง ต้องได้ไปเบิ่งตัวจริงเนาะพี่น้อง งัวของเฮาเดี๋ยวนี้กะเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ บ่แม่นพี่น้อง อันนี้บ่แม่นงัวของเฮา เดี๋ยวต้องได้เลาะหาเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้บ่แม่นของเฮาพี่น้อง กะตอนนี้เฮากะมาฮอดฝูงงัวของเฮาเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ อยู่แถวนี้ก็คือเป็นงัวของเฮาเนาะ สองสามโตพี่น้อง งัวซนก้น <laughs> อย่าได้ อย่าได้นี่นะ นะ อันนี้ก็คือเป็นงัวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ กะมีอยู่ ตอนนี้กะประมาณสี่ห้าโตเนาะ หกโต เจ็ดโตพี่น้อง เป็นงัวของอ้ายเด้ ของอ้ายมีอยู่สองโตเนาะ แล้วกะนอกนั้นก็คือของเฮาพี่น้อง คือมาเบิ่งมื้อนี้แล้วพี่น้อง โตนี้เจ็บตาเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง น้ำตาย้อยอยู่ โตนี้แม่นโตที่เฮาหาก็เอามาใหม่เนาะ เก็บเงินจากยูทูบ 5-6 เดือน เดือนละ 100 200 ดอลเนาะพี่น้องเนาะ กะเอามาฮอมแล้วกะมาซื้องัว โตนี้กับโตนี้เนาะ สองโตนี้ เฮาซื้อ 9,900,000 กับอีก 50,000 กีบเนาะพี่น้อง เกือบ 10 ล้าน สองโตนี้ โตนี้กับโตนี้เนาะ ก็คือได้จากยูทูบนั่นแหละพี่น้องเนาะ ค่อยเก็บค่อยออมมาเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย 4 เดือน 5 เดือนกะได้พอซื้องัว เฮากะเอามาลงทุนกับโตงัวนี่เนาะ เอามาซื้องัวเลี้ยง เผื่อว่ามันแพร่กะ บางทีกะสิพออันนั้นเนาะ พอมีงัวมีควายนำเพิ่นเนาะ นี่กะมันกะบ่ได้แห่เนาะพี่น้อง เฮากะมีแต่ไล่มันไปหาบ่อนที่เฮาเคยมัดเคยนอนมันซุมื้อหั่นแหละเนาะ มีอยู่สี่แม่เนาะตอนนี้ คือโตนี้ยังบ่ทันเกิดพี่น้องเนาะ โตนี้นี่ยังบ่ทันเกิด ยังมานอยู่ ตั้งแต่ตอนนั้นพุ้นเนาะ คิดว่าสิเกิดง่ายๆ พี่น้อง บ่เกิด จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเกิดเทื่อ แต่น่าจะใกล้ๆ แล้วพี่น้องเนาะ มันมานใหญ่แล้ว อีกเดือน 2 เดือนนี่น่าจะเกิดเนาะ คิดว่า โตที่เจ็บตาเนาะ มันเจ็บตา น้ำตาย้อยอยู่ตลอดนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ ผู้ใดฮู้สาเหตุก็ซ่อยกันคอมเมนต์ได้เนาะ ว่าควรจะฮักษาแบบใดนะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำตาย้อยอยู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังพี่น้อง มาหาโตงัวเฮาก็สิมีโตนี้เนาะ นี่ ให้น้ำเกลืองัวเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย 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 อย่านะเว้ย ไล่นำลึบๆ นะ เฮาก็สิเอาน้ำเกลือโตนี้แหละ ล่อมันไปหาบ่อนมัดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้เฮากะพางัวของเฮามาแลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนเอามาหั่นได้เอาเกลือล่อมานะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง พอดีว่าบ่มีคนถ่ายให้เนาะ งัวก็คุ้นๆ พี่น้องนี่นะ โตนี้แม่นโตที่ว่าหาก็เกิดปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คุ้นๆ เวลาเห็นเฮามามันกะสิเล็งมาหลิ้นนำแบบนี้แหละเนาะ นี่นะ โตนี้หาก็เกิดใหม่ โตนี้กะยังแว่มาหลิ้นนำเฮาอยู่ <laughs> เนาะ ตั้งแต่มาจนฮอดเดี๋ยวนี้มันกะยังอยากหลิ้นนำเฮาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ ໂຕນີ້ແມ່ນໂຕທີ່ວ່າຫາກະເກີດປີນີ້ເນາະ ຫວ່າງກ່ອນທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ກັບບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ແລ້ວກະຢູ່ພຸ້ນກະມີອີກສອງສາມໂຕເນາະ ມີງົວນ້ອຍຫັ້ນ ຕອນນີ້ເປັນສາມໂຕເນາະ ເພາະວ່າໂຕແມ່ໂຕນີ້ກັບໂຕລູກໂຕນີ້ແມ່ນເຮົາຊື້ມາໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊື້ຕອນນັ້ນກະຄື ໂອ້ໂທ້ ກ່ອນຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເນາະ. ເກັບເງິນຈາກຢູທູບເປັນ 7-8 ເດືອນພຸ້ນລະກ່ອນຊິໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ເງິນທີ່ເຮົາໄດ້ຈາກຢູທູບກະບໍ່ໄດ້ຫຼວງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍແມ່ນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກັບຮອມກັນມາຫຼາຍໆເດືອນ ແລ້ວກະມາຊື້ງົວໂຕນີ້ເນາະ. ໂຕນີ້ກັບໂຕນີ້ນີ້ ລາຄາເຮົາຊື້ມາແມ່ນ 9,900,000 ກັບອີກ 50,000 ກີບເນາະ. ໂຕແມ່ທີ່ເຈັບຕາໂຕນີ້ ແລ້ວກະກັບໂຕລູກໂຕນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະມີຢູ່ພຸ້ນເນາະ ນີ້ ຢູ່ພຸ້ນໂຕນີ້ນີ້ເປັນງົວອ້າຍເນາະ ແລ້ວກະໂຕພຸ້ນແມ່ນງົວເຮົາເນາະ. ຄືພວກນີ້ແມ່ນງົວເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ໂຕນີ້ ແລ້ວກະຈຸທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ເນາະ ໂຕນີ້ເປັນງົວເຮົາ ແລ້ວກະສ່ວນອັນນີ້ເປັນງົວອ້າຍ ແລ້ວກະອັນນີ້ເປັນງົວຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ເພິ່ນມາມັດນຳ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ วันสงกรานต์ ຂອງເຮົາ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມື້ນີ້ກະບໍ່ມີແມ່ນຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມີແຕ່ມາມັດງົວ ກະເລີຍວ່າຖ່າຍໃຫ້ກັບບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ໃນມື້ສຸດທ້າຍຂອງສົງການເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ທາງອີ່ພໍ່ເພິ່ນນະ ມື້ນີ້ເພິ່ນອອກໄປມັດເຂົ້າມັດແຂນໃຫ້ກັບຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າ ເຮົາກໍເລີຍວ່າເປັນຜູ້ເສຍສະຫຼະເນາະ ເປັນຜູ້ເສຍສະຫຼະໃນການເຮັດໜ້າທີ່ແທນອີ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຸກມື້ເປັນອີ່ພໍ່ເນາະມາມັດ ຊິປະມານນັ້ນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ເນາະ ກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຈົ່ງມີແຕ່ສຸຂະພາບທີ່ເຂັ້ມແຂງເນາະ ພະລານາໄມສົມບູນ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທຸກປະການເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີເງິນໃຊ້ເງິນຈ່າຍຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະບໍ່ວ່າຊິຄິດສິ່ງໃດກະທຳສິ່ງໃດ ກໍຂໍໃຫ້ສົມດັ່ງຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປແລ້ວເນາະ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປີໃໝ່ນະ ໂຊກດີປີໃໝ່ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາຍບາຍ.